สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ เลขที่เก้า วันนี้มาทำการทดลองเรื่องการเคลื่อนที่ของน้ำสีครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ มีแก้วสองใบ น้ำร้อน น้ำเย็น สี กระดาษแข็ง แล้วก็สิ่งที่เอาไว้คนสีให้เข้ากันนะครับ น้ำสีฟ้าคือน้ำเย็นนะครับ ส่วนน้ำสีแดงคือน้ำร้อน การทดลองแรกเราจะเอาน้ำร้อนไปไว้ด้านบนน้ำเย็นนะครับ และเราจะมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น การตั้งสมมติฐานของผมก็คือน้ำร้อนและน้ำเย็นจะผสมกันครับ ตอนนี้ก็คือผมพยายามที่จะเอาน้ำร้อนไปไว้บนน้ำเย็นนะครับ มันยากมากเพราะว่าแก้วมันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ บวกกับผมเพิ่งกดน้ำร้อนมาสดๆเลยครับ และนี่คือปัญหาของผมครับ วิธีแก้ก็คือทนไปเรื่อยๆครับ ผมประกบได้แล้วนะครับ แต่ว่าต้องเหลือขั้นตอนการดึงออก แล้วเราจะมาดูกันว่าน้ำเย็นและน้ำร้อนจะผสมกันเหมือนที่ผมคาดคะเนไว้ไหม ตอนนี้ก็ใกล้ดึงออกได้แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเราดึงออกเราจะพบว่าน้ำเย็นและน้ำร้อนแยกชั้นกันนะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมน้ำเย็นกับน้ำร้อนแยกชั้นกันนะครับ เพราะความหนาแน่นแตกต่างกันครับ น้ำร้อนโมเลกุลเคลื่อนที่เร็วความหนาแน่นต่ำทำให้ลอยอยู่ด้านบน น้ำเย็นโมเลกุลเคลื่อนที่ช้าความหนาแน่นสูงทำให้จมอยู่ด้านล่างครับ ต่อไปผมจะลองเอาน้ำเย็นไว้บนน้ำร้อนบ้างนะครับ อันนี้ก็คนสีให้ให้มันเห็นชัดก่อนครับ เพราะว่าผมใส่สีใหม่ใส่น้ำใหม่ สมมุติฐานของผมก็คือน้ำร้อนกับน้ำเย็นมันจะผสมกันครับ พอผมดึงกระดาษออก ก็จะพบว่าน้ำร้อนกับน้ำเย็นผสมกันจริงๆครับ ที่มันผสมกันเพราะว่าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ น้ำน้ำเย็นมีโมเลกุลมากกว่าน้ำร้อนนะครับ เมื่อโมเลกุลมากกว่าน้ำหนักก็ต้องมากกว่าใช่ไหมครับพอน้ำหนักมากมันก็ต้องจมลงไป ส่วนน้ำร้อนก็น้ำร้อนมันมีโมเลกุลน้อยกว่าทำทำให้มันเบามันเลยต้องลอยขึ้นครับ แล้วพอน้ำเย็นมันจมลงน้ำร้อนมันลอยขึ้นมันก็เลยผสมกันครับ ก็คือมันไปคนละฝั่งมันเลยชนกันครับ ต่อไปผมจะสรุปทั้งหมดนะครับ ผลสรุปคือเมื่อเราเอาน้ำร้อนไว้ข้างบนน้ำเย็นมันจะเป็นแบบนี้ครับ น้ำร้อนอยู่บนน้ำเย็น เนื่องจากน้ำร้อนมีโมเลกุลต่ำทำให้ลอยตัวขึ้น และเมื่อนำน้ำเย็นไปไว้บนน้ำร้อนจะเป็นแบบนี้ครับ น้ำร้อนและน้ำเย็นผสมกัน เพราะว่าน้ำเย็นและน้ำร้อนเคลื่อนที่ไปหากันจึงทำให้มันผสมกันครับ